ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งวิธีเขาเจ้าย้อมหมี่พี่น้อง ย้อมหมี่ใช้สารเคมีได้ย้อมอันนี้ บ่แม่นย้อมคาม ต้องได้ต้ม ต้องได้ต้ม คันคามนี่บ่ได้ต้ม เอาลงจุ่มเลยคาม อันนี้ต้มก่อน ย้อมสารเคมี ย้อมสีหมี่พี่น้อง หมี่ก็นี่เด้ ตัวที่สิเอาย้อมก็ได้ นี่ล่ะ โอ้ หลายได้มื้อนี้ ย้อมหลาย หลายอยู่ มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ขั้นตอนการย้อมเขาเจ้าเฮ็ดจั่งใด ย้อมแล้วแล้วเขาเจ้าเอาไปเฮ็ดแนวใด เพื่อสิได้ตำพี่น้อง หลังจากน้ำเดือดแล้วเอาสีลงพี่น้อง สีเคมี เอาลง ใส่จักซองนี่
ใส่ซองหนึ่ง
อ๋อ ใส่ซองหนึ่ง อึ๊บ บาดนี้ย้อมแล้วบาดนี้ เอาจริงแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย เปลี่ยนสีปั๊บ อันดี โอ้ มันก็เฮ็ดง่ายง่ายแบบนี้อยู่ มันก็บ่ยาก
ต้มจักหน่อยก่อน
จักนาทีกาเบิ่งเอาเฮิงเติบอยู่บ่
ประมาณสัก 10 นาที
อ๋อ รอประมาณ 10 นาทีพี่น้อง นะ เริ่มโอเคแล้วบัดนี้
เรียบร้อย
ได้แล้ว นั่น หลังจาก 10 นาทีผ่านไปพี่น้อง เรียบร้อยบัดนี้ โอ้ สีนี้เนาะ บัดนี้เอาไปลงน้ำเย็น แช่น้ำเย็นไว้บัดนี้ เอาอีกพี่น้อง เพิ่มอีก
สีเก่า
สีเดิมเพิ่มอีกหน่อยหนึ่ง เพราะต้องการเข้มกว่าเก่า เอาลงอีก นั่นนะ แป๊บเดียว เพราะว่าเพิ่มสีเข้าไปเด้ มันเลยไว ไล่น้ำเย็นตัวนั้นก่อน ล้าง ไปลงไอ้น้ำยา น้ำยาหยัง น้ำยาซักผ้าบ่ น้ำยาหยัง
ยาซักผ้า
อ๋อ น้ำยาซักผ้าอีกรอบหนึ่ง อ๋อ
เรียบร้อย
แล้วตัวนั้น เดี๋ยวอีก หัวใหม่บาดนี้ โอ้ คือสีงามกว่าตัวนั้นเนาะ บาดนี้เนาะ โอ้ กลิ่นซาเนาะ สีนี่ อ๋อ ได้ที่ เรียบร้อยตัวนี้ โอ้ย งามได้บาดนี้ตัวนี้ มันกลิ่นดีกว่าตัวนั้นอีกนี่ ได้การ บาดนี้สิเปลี่ยนสีใหม่เลยพี่น้องเอ้ย น้ำเก่าเอาถิ่ม หม้อก็ได้ไปขัดซะก่อน ทำความสะอาดก่อน จั่งสิได้ต้มใหม่อีก คันซั้นมันสิมีสีเดิมมาปน นี่ เอา แล้วเอาสีใหม่ละบาดนี้ ต้มน้ำเดือดซะก่อน รอให้น้ำเดือดก่อน น้ำเดือดแล้วก็เริ่มอีกรอบหนึ่ง แต่เป็นสีใหม่เลยพี่น้องเอ้ย บ่แม่นสีเดิมนะบัดนี้ บ่แม่นสีเก่า ใส่สีแล้วพี่น้อง น้ำเดือดแล้ว เปลี่ยนสีใหม่บาดนี้ เอาลองเบิ่งดูสีนี่ ปั๊บ จวดบ่ โอ้ แม่นอีหลี เปลี่ยนสีเรียบร้อยบาดนี้ พุ้นน่ะ สีงามเลยพี่น้องเอ้ย รอจักพักหนึ่งพี่น้อง ก็ใช้ได้ โอเคพี่น้อง โอ้ย งามบาดนี้ ได้เลย หลังจากรอพักหนึ่ง นี่เอาไปลงน้ำได้บาดนี้ ลงน้ำเย็นคือเก่า เอาลงน้ำเย็นคือเก่า แช่น้ำเย็น ทำความสะอาด แล้วก็เอาไปลงน้ำยาซักผ้า น้ำยาซักผ้าแล้วก็ไล่ แล้วก็บาดนี้ก็เอาไปตากได้พี่น้องเอ้ย บาดนี้เอาไปตากแดดให้แห้ง เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอยู่ ตอนตากมันสิเป็นแนวใด สีมันสิงามส่ำใดพี่น้อง หลังจากย้อมแล้วเรียบร้อย เอาไปไล่ไปทำความสะอาดเรียบร้อย แล้วก็เอาไปปั่นเด้พี่น้องเอ้ย ปั่นให้หมาด แล้วก็เอามาตากนี่แหละ นี่ โอ้ งามได้บาดนี้ เป็นลายงามเนาะบาดนี้ เออ เข้าท่า เข้าท่า มันก็ได้ โอ้ เข้าท่านี่ หมี่ได้พี่น้องเอ้ย ยังบ่ตำได้อันนี้ ยังบ่ได้แก้หมี่ได้ ยังบ่ได้แก้ แล้วมันยังบ่ทันได้ไปตำ เป็นรูปร่างงามแล้วพี่น้อง โอ้ คัก เอามาตากแดดไว้จั่งซี้เลยพี่น้องเอ้ย ให้มันแห้งซะก่อน พอมันแห้งแล้วก็จั่งเอาไปแก้หมี่ แก้อันออกแล้วจั่งได้เอาไปปั่นตำพี่น้อง โอ้ คักๆๆ เอามาเบิ่งลายฝั่งทางนี้ก่อนนะ โอ้ ฝั่งทางนี้ก็งามเด้พี่น้องเอ้ย อันนี้ อันนี้ โอ้ งามเฮ้ย พู้นแหล้วมันแห้งพู้นแหล้วพี่น้องเอ้ย บาดนี้จั่งสิได้เอาไปปั่นตำ แก้หมี่แล้วก็ปั่นใส่หลอดใส่หยังตำแล้วก็เจ้า ได้ออกลายได้งามอยู่ ไทมัดก็ได้ เอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ครับ สวัสดีครับ